ทำหน้าที่ได้ไอ้นี่ก็เป็นบทบาทของกองทัพที่รักษาความมั่นคงเพราะฉะนั้นโดยสรุปถ้าทุกฝ่ายได้ทำหน้าที่ของตัวมันเองถ้าความจริงได้อยู่เหนือความเท็จประชาชนรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าโอกาสของการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว และนะครับถ้าเกิดว่า ทางรัฐบาล ทางคุณยิ่งลักษณ์ทางคุณทักษิณอยากจะสำเร็จความใคร่ให้เร็วที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือนับวันถอยหลังได้เลย
ทีนี้
ผมคิดว่าประชาชนจะไม่ยอมแล้วครับตอนนี้ครับ
ทีนี้มองเห็นระบบทักษิณที่เขาใช้โดยเฉพาะคนหนีคุกคนหนีคดีเนี่ย ที่ใช้ระบบหัวคะแนนไปติดสินบนชาวบ้านในพื้นที่คนที่ไม่เห็นด้วยก็ข่มขู่คุกคามเนี่ย แนวร่วมคนไทยหรือกรณีเครือข่ายประชาชนไทยจะสู้กับ ระบบหัวคะแนนของระบบทักษิณยังไง
ก็หัวคะแนนก็เจอหัวคะแนนหัวคะแนนนี่ก็เป็นคน
ครับครับ
แล้วหัวคะแนนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือก็ลำบากนะครับก็ต้องมีอาชีพส่วนหนึ่งก็จะมีอาชีพอาชีพผลผลิตต่างๆการค้าขายนะฮะหรือแม้ข้าราชการเดี๋ยวนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินสินค้าแพงต่างๆขึ้นมาตอนนี้ลองดูสิครับไปขึ้นแท็กซี่ในในในกรุงเทพนะครับแท็กซี่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
จากการที่รถคันแรกที่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดจราจรติดแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายบ้าน บ้านหลังแรกนะครับต่างๆทั้งหมดนโยบายต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันดูดีแต่ตอนแรกเพราะนโยบายประชานิยมเนี่ยนะครับเขาสรุปกันทั่วโลกแล้วว่ามันสร้างปัญหา
ครับ
มันทำให้ดีแต่ผู้ปกครองประเทศและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ทำให้คนขี้เกียจทำให้คนมีปัญหาทำให้คนทุกข์ยากต่างๆขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยถึงที่สุดแล้วตอนนี้มันใกล้เข้ามาถึงแล้ว
ทีนี้หัวคะแนนที่ไปอยู่ในอานัตของสสด้วยแล้วก็ใช้เงินอุปถัมภ์กันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเขาจะเข้าใจหรือเข้าถึงความจริงเหล่านี้แม้เข้าถึงความจริงแล้วเขาก็ยังต้องอยู่ในอานัตของระบบทุนระบบเงินระบบอำนาจอยู่เนี่ยจะทำยังไง
ต้องเรียนความจริงว่าแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยเองนะครับเขาก็รู้สึกอึดอัด
ครับ ครับ
อย่างน้อยสุดตอนนี้ทางพวกของเสื้อแดงนะฮะที่มันมีมีอุดมการณ์ อันนี้ถ้าพูดตรงๆนะในส่วนหนึ่งก็ก็คงพูดได้นะครับว่า
อ่าบอกอะไรจุด
ใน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 บรรดาแกนนำนะในบรรดาแกนนำในส่วนของนปชเนี่ย อันนี้ถึงว่าความเห็นต่างกันไม่ว่าอะไรแต่คนที่มีหลักการแล้วก็เป็นคนยึดมั่นดูดูเนี่ยที่จะเหนือกว่าทุกๆคนนี่นะฮะก็คือว่าคุณจตุพรตุ๊ตู่เนี่ยครับอันนี้พูดตรงๆ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่ขณะที่หมอเหวงอาจารย์ธิดาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ
หาจุดยืนไม่ได้ครับ
หาจุดยืนไม่ได้หมดก่อแก้ววรชัยต่างๆเนี่ยนี่ก็ไปยกมือสนับสนุนอีกละแต่ก็ออกมาเหมือนจะทำต่างๆออกไปนี่แหละครับ
อืม กลายเป็นจตุพรยืนเดี่ยวแล้วก็รู้สึกจะมีจุดยืนมากกว่าคนอื่นในเวลานี้
มากกว่าคนอื่นตอนนี้ขณะเดียวกันครับทางด้านของคุณพะเยา
ครับ ครับ
นะครับหรือของคุณสมบัตินะฮะที่ที่ออกมาปรากฏว่าตอนนี้ก็ถูกพวกเสื้อแดงถูกพวกโฆษกถูกสสของพรรคเนี่ยออกมากล่าวโจมตีมาประนาม
บุญงามอนงค์ใช่ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพะเยาเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหผมฟังแล้วเนี่ยผมคิดว่า ไม่เห็นที่จริงไม่ได้เห็นด้วยต่อการกระทำนะครับที่ไปว่าทหารมาฆ่าประชาชนเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์เรารู้ดีอยู่ว่านะครับ
ครับ
คนที่ เข็นฆ่าทำร้ายก็คือในส่วนของพวกของพรรค เพื่อไทยนะฮะพวกกองกำลังติดอาวุธซึ่งทางด้านดรสมศักดิ์เจียมซึ่งเป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์อยู่เนี่ยก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่ากำลังเสื้อดำการติดอาวุธนะครับแล้วก็การใช้
ครับ ครับ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าไปคนที่บุกเข้าไปใน โรงพยาบาลจุฬานี่ใครครับก็คือแกนนำเสื้อแดง
ครับ พายัพปั้นเกตครับ
แล้วก็พายติดอาวุธ ไอ้นั่นคือเป็นตัวแทนแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นมติมติที่โดยนำโดยพวกอาจารย์ธิดาหมอเหวงต่างๆทั้งหมดจตุพรต่างๆนี่เป็นเห็นพ้องกันหมดว่าคุณบุกเข้าไป มีคนทักท้วงกันว่าสมเด็จพระสังฆราชอยู่บอกว่าไม่สนใจผมคิดว่ามันเป็นกระทำของคนไม่มีศาสนาทำตามรอยแบบคุณทักษิณครับอันนี้เรายอมไม่ได้เด็ดขาด
เพราะฉะนั้น เพราะในคนที่เป็นอยู่ในส่วนแกนนำซึ่งเคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันวันนี้ก็เกิดความ ไม่พอใจในวิธีการที่จะเอาตัวเองรอดโดยทิ้งประชาชนที่กลายเป็นเหยื่อ ของสถานการณ์ นั้นในกลุ่มของพี่น้องที่รักความยุติธรรมในกลุ่มพี่น้องเสื้อแดงที่อยากทราบสาเหตุเขาก็สู้กันในกลุ่มของพี่น้องเสื้อแดงด้วยกันเอง ในส่วนของพี่น้องที่รักชาติรักบ้านรักเมืองเป็นห่วงชาติบ้านเมืองเนี่ย ตกลงแล้วสื่อมวลชนบางส่วนวิเคราะห์ว่ามีการแย่งชิงการนำจริงๆแล้วเกี่ยงกันนำด้วยหรือเปล่า
ไอ้ตัวนั้นมันก็มีแต่ว่าสภาพนะครับเนื่องจากเวลามันจะหมดไปเนี่ยก็คือว่าจากสภาพในช่วงนี้ความขัดแย้งของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันยังไม่ถึงกับขั้นถึงขั้นแตกหักเพราะเห็นว่าผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายได้รับอยู่มันยังครอบคลุมอยู่
ครับ
แต่ขณะเดียวกันของพี่น้องประชาชนที่รักชาติ
ครับ
ศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องการความถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยต้องการประชาธิปไตยเนี่ยพอมีการรวมตัวมันจะเกิดการปะทะกัน
ครับ
การปะทะกันในช่วงแรกเนี่ยฝ่ายทักษิณเนี่ยนะครับฝ่ายทักษิณเนี่ยและพรรคเพื่อไทยพลพรรคของเขาเนี่ยอาจจะมีมากกว่า
ครับ
แต่การต่อสู้ไปที่ยืนหยัดไปนะครับมันจะค่อยๆฝ่ายประชาชนฝ่ายที่รักความถูกต้องเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มนะครับเพิ่มบทบาทเพิ่มฐานะเพิ่มกำลังแล้วในที่สุดเนี่ยครับมันเป็นทุกประเทศนะครับในที่สุดข้าราชการ นะคนข้าราชการที่ดีๆก็จะทนไม่ได้เข้ามาร่วมกลุ่มธุรกิจคนชั้นกลางก็จะเข้ามาร่วมและขณะเดียวกันเนี่ยแม้กระทั่งคนนะครับคนที่เคยรับใช้เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งนะครับถ้ากำลังของฝ่ายประชาชนเนี่ยเป็นต่อแล้วก็ฝ่ายทักษิณนะฮะที่จะหมดกำลังลงไปเนี่ยในสุดเขาจะเข้ามา
ครับ ครับ
ผมคิดว่าขอให้เราเชื่อมั่นว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมเราทำในสิ่งที่เป็นในเรื่องของคุณงามความดีเราต้องการที่จะปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนทั้งชาตินี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามสิ่งถูกต้องขอให้เรายืนหยัดตรงนี้ให้เรามีความเชื่อมั่นในธรรมะเราเชื่อว่าในสุดแล้วธรรมะจะต้องชนะอธรรมแล้วเราจะต้องชนะอย่างแน่นอนครับ
และเครือข่ายประชาชนเองก็ต้องมีความเชื่อมั่นในการรวมกลุ่มโดยจะต้องมียุทธศาสตร์ด้วย
ใช่ครับ
และข้อแนะนำที่คุณเปลวสีเงินได้บอกโดยเฉพาะเรื่องของ การไม่ระแวงกันเอง การไม่ต่อว่ากันเอง ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ก็จะเป็นประเด็นหลักเหมือนกันที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ระแวงกันเองต่อว่ากันเองก็เป็นการช่วยทักษิณแบบเนียนๆก็จะเป็นความเสียหายของเครือข่ายประชาชนด้วย ถ้าจะบอกให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนในการรวมกลุ่มกัน จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้นะครับผมคิดว่า ผมก็มักใช้พูดเสมอคือคำพูดของท่านโพธิลักษณ์บอกว่าพวกเราเนี่ยนะครับที่ต่อต้านทักษิณเนี่ย
ครับ
เราไม่ใช่ถูกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่เป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่สิ่งที่เรามีคือในเรื่องของความถูกต้องเราต้องการปกป้องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะทำลายชาติทำลายบ้านเมืองที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็คือระบบทุนสามานทักษิณที่มีนอมินียิ่งลักษณ์เป็นตัวแทน
ครับ ครับ
เมื่อเรารู้อย่างนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราต้องร่วมหน้าต้องร่วมร่วมกันนะครับไปขจัดศัตรูของชาติศัตรูของแผ่นดินนี่ศัตรูของประชาธิปไตยไปก่อน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาคุยกันมาสะสางกันที่หลังก็ยังได้แต่ถ้าเราทะเลาะกันวันนี้ในที่สุดเนี่ยพวกเราจะไม่เหลือทั้งหมด
ครับ ครับ
และประเทศชาติก็จะจะสูญสิ้นไปทั้งหมดครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มากนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับกับสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้เรื่องภารกิจทะลุซอย Set Zero ซึ่งนำประเทศเข้าไปสู่ทางตันท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็ได้ให้หลักกับพวกเราในหลายๆประเด็นนะครับโดยเฉพาะ ต้องเข้าใจให้ชัดว่าภัยของประเทศชาติคืออะไร และถ้ายังกำจัดภัยไม่ได้ เราก็ไม่ควรที่จะมานั่งทะเลาะกันที่ทำให้พลังของเราลดลง การสามัคคีประชาชนเพื่อให้กำจัดภัยของชาติบ้านเมืองโดยเฉพาะระบอบทุนสามานทักษิณจึงเป็นภารกิจร่วมกันที่พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อนำพาประเทศไทยออกสู่ ออกจากทางตันออกจากวิกฤตนี้ให้ได้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงนะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมได้เลิกเหมือนอาอานและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ